โอ้ สวยสวย ครับสวัสดีครับเจอกบดำอีกแล้วเหมือนเดิมครับ วันนี้กบดำมีรถเด็ดๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับกับ ด้านหลังผมนะครับสามประการนะครับ ต้องบอกว่า สุดทุกคันเพื่อนๆเห็นไหมด้านหลังเห็นไหมครับ เด็ดทุกคันครับ แต่ที่สำคัญคนขับก็เด็ดฮะ สำหรับ3คันนี้ก็เคยถ่ายเพื่อนๆชมไปหลายคลิปแล้วนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่า สุดทุกคันนะฮะสุดทุกคันก็คือเต็มสตรีนนะครับ เต็มสตรีนออฟโรดในสายเที่ยวสายแข่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวกบดำจะพาเพื่อนๆมาดูว่า <coughs> 3คันเนี่ย เขาแต่งเติมอะไรที่เสริมเขี้ยวเล็บอะไรลงไปบ้างนะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมกันตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของด้วยนะ3ทหารเสือนะครับ ได้ข่าวว่าเตรียมความพร้อมรถเพื่อจะไปทดสอบ สนามนะครับ สนาม สะพานลาวนะครับไปทดสอบนะครับ ตอนนี้ต้องรีบมาถ่ายครับเพราะถ้าทดสอบแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นสภาพนี้นะครับเพื่อนๆเขียว เหลืองขาวนะครับ ฉายาเขียวเสวยคันนี้อะไรนะพี่ คันนี้ก็หอมคันนู้นนะ ขาวผ่องนะครับ ต้องบอกว่า3คันนี้ คือง่ายๆว่าคนขับเนี่ยโดนคันเร่งไม่ได้ครับ พังครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายดูรอบๆนะครับ แต่ละคนนี่ต้องบอกว่ารถก็แสบคนก็แสบนะครับเพื่อนๆ ให้ดูรอบๆก่อน คือง่ายๆกบดำต้องรีบมาถ่ายก่อนนะเพื่อนเพราะว่า ถ้าพ้นจากนี้ไปเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากคันแรกก่อนเลยเนาะ นะครับเริ่มจากคันแรก คันแรกก็จะเป็นของพี่เอกนะครับ เดี๋ยวไปพาไปชมกับทริปพี่ดีกว่านะครับนี่ครับซุ้มยอดแหลมนะเพื่อนๆใครที่อยากเห็นพลังก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับ สวัสดีพี่เอกสวัสดีครับพี่นี่ครับเจ้าของรถคันขาว
สวัสดีครับ
พร้อมยังพี่พร้อมไหม
ก็ 90% แล้วพี่
90% คือ
ก็ไปเก็บงานอีกเล็กๆน้อยๆพี่
ก็คือไม่มีอะไรแล้ว
ครับผม
พร้อมลุย
ครับผม
โอเคพี่เอกคันนี้พี่ หลังจากที่เคยถ่ายหลายคลิปแล้วเนี่ยพี่ไปทำอะไรกับมันมาบ้าง
ก็เที่ยวนี้ก็ไปเปลี่ยนยางมาพี่
ใช่เห็น
เปลี่ยนยางดู
หูยางสวยมากเลยอ่ะมันรุ่นอะไรพี่
มันเป็นยาง ไซส์337ยี่ห้อบาดักพี่
อ๋อที่กำลังฮิตกันตอนนี้เนาะ
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยมาก สวย อ่ะมันเท่าไหร่นะ37อ่ะพี่
ครับไซส์37
แต่ดูด้านหน้าครับ เอาแล้วที่เห็นชัดคือยางแล้วล่ะ โอ้ขอบ17นี่มันสูงขึ้นนะพี่เนาะแลรถมันมิติรถแม่ง
ใช่ สูงขึ้น
เท่เลยอะ แล้วช่วงด้านหน้าพี่ด้านหน้ามีอะไรไหม
คันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรฮะก็คือเป็นชุด เออ
ชุด VX เหมือนเดิมที่เราเคยถ่ายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
สปริง ก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มขึ้นมา
แต่หลักๆก็คือยางเนาะ
เปลี่ยนยางเครื่องก็ตัวเดิมไม่มีอะไร
ก็ด้านหลังพี่ด้านหลังมีอะไรไหม
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มพี่
อ๋อนี่ไงพี่สติ๊กเกอร์
อ่า
อ๋อสวยมากเลยนี่ซุ้มยอดแหลมครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ลองดูเขาเรียกอะไรนะ ทดสอบนะ
<laughs> ครับ
ลองดูครับลองเข้าไปดูนะเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับสำหรับซุ้มยอดแหลมนี่ไม่ธรรมดา น้องใหม่ไฟแรง แรงไหมน้องใหม่ไหม นี่คนนู้นยิ่งไฟแรงนะครับ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวคนนู้นก็ถาม ก็ ล่าสุดก็เปลี่ยนยางนะครับเปลี่ยนยางใหม่ต้องบอกว่าลายนี้37ขอบ17นี่มันสวยมากพี่เอกเนาะ
ครับขอบเจ็ด
ยางไม่พองมากนะครับเพื่อนๆ
ก็กำลังนิยมพี่ กำลังนิยมกันอยู่ช่วงนี้
ด้านหลังพี่ทำอะไรเอ่ย
เดิมๆพี่ไม่มีอะไร
อุ้ยนี่ยังเดิมอยู่พี่ไม่เดิมแล้วมั้ง
เดิม
ไอ้นี่วันนั้นใส่ยัง
ใส่แล้ว
ใส่แล้วเหรอ อ๋อ
ใส่แล้วมีทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้เติมอะไรเลย
เติมอย่างเดียวคือเติมใจนะ เติมใจแต่เจ้าของใจถึงอยู่แล้วนะครับ มีร้อยเหยียบ300อ่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็ยังเป็น วินจรวดเหมือนเดิมพี่เนาะ
ครับเป็นวินจรวด
วินจรวดนะครับ แล้วก็เกียร์พาราโดเหมือนเดิมคือไซส์เดิมหมดแต่ว่างั้นเนอะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆชมนะครับเพราะตอนนี้พี่ก็บอกว่าถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ยคุณจะไม่เห็นสภาพนี้แน่นอนนะครับ มันกำหนดมันวันไหนพี่ยังไม่รู้ใช่ไหมพี่
ก็น่าจะ ได้วิ่งน่าจะปลายเดือนนี้หรือว่าพฤศจิกานะครับ
แต่เดี๋ยวกบดำก็ขอติดพี่เขาไปถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่แม่งหล่อมากเพื่อนๆโอ้โหยางตัวนี้มันทำให้มิติรถสูงกว่าเก่านะพี่เอก
ใช่ครับ จะสูงขึ้น
เพื่อนๆมองไกลๆ ต้องบอกว่าคันนี้ พี่เอกก็หมดกับมันไปเยอะเนาะ
ก็
ตีเป็นมูลค่าเงินแล้วอย่าตีดีกว่าพี่เนาะ
ไม่ต้องหรอกครับสายเล่นออฟโรดเขารู้กันหมดแหละ
เขาเรียกว่าความสุข เขารู้กัน
เขามองเขาก็รู้แล้วเท่าไหร่คันนี้
ก็คือง่ายๆมันเป็นของรักนะเพื่อนๆเนาะ เราก็ชอบเราก็ทำไป นะครับ เขาบอกว่าแต่งรถออฟโรดเนี่ยอย่าไปคิดถึงเรื่องเงิน เพราะถ้าคุณคิดถึงเรื่องเงินปุ๊บ คุณจะปวดหัว
คุณก็จะไม่มีเงินแต่งมัน
<laughs> คุณก็จะ <laughs>
เพราะตอนนี้มันเริ่มแฟบแล้ว
พี่ความสุขพี่ความสุขของเรา นะครับก็ประมาณนี้สำหรับอีขาพองนะครับต้องบอกว่า สุดยอดต้องบอกนี่คนนี้คนขับเนี่ยสุดยอดนะใจถึงมากเพื่อนๆนี่เหยียบอย่างเดียว นะครับ ไม่ต้องมีคนบอกลายด้วยนะพี่เนาะดูเองแม่งเลย อ้าวเดี๋ยวมาดูคัน กล้วยหอมนี่นะครับจากนางบำเลอกลายเป็นกล้วยหอมเดี๋ยวมาดูเจ้าของเอาเจ้าของไปไหนวะ เจ้าของไปไหนพี่ เดี๋ยวมาดูกล้วยหอมนะครับกล้วยหอมต้องบอกว่าพี่ กล้วยหอมนี่ พี่นนท์ทำใหม่หมดเลยนะ ทำจะใหม่หมดทั้งคันนะพี่เปียกนะ
ใช่ครับ
ช่วงล่างด้วยนะครับ สีใหม่นะครับจากนางบำเลอสีใหม่ ช่วงล่างใหม่นะครับเพื่อนๆช่วงล่างใหม่ดูนะ ปกติคันนี้ที่ผมเคยถ่ายจะเป็นแหนบนะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอาร์มเป็นสปริงเรียบร้อยแล้ว แต่ที่สำคัญคือ อาร์มพี่นนท์เขาวางด้านบนด้วยเนาะ
ความไหวความ
นะพี่เอก พี่นนท์นี่ครับเจ้าของคุยดูพี่ของคุยกับเจ้าของ
สวัสดีครับ
พี่ทำอะไรกันมาบ้างพี่
ก็เปลี่ยนจากแหนบมา เป็นอาร์ม
เปลี่ยนแหนบมาเป็นอาร์มเปลี่ยน สี
เป็นสี
เปลี่ยนเยอะ
ก็ทีแรกฝาโปร่งจะเป็นสีเหลือง แล้วก็มาทำสีดำเจาะรูหน่อย
พี่เปลี่ยนทั้งคันน่ะผมดูแล้วนะ
แล้ว
ครับทั้งคันไหม
ก็เซ็ตใหม่ทั้งคันนะพี่
ก็เหมือนทำรถใหม่เลยอะจากปกติที่มันเป็นสีแดงที่
เละๆรถเละ
เละๆ นางบำเลอ รถกับข้าว
ๆรถกับข้าว
<laughs> ก็นี่ครับพี่นนท์เขาก็ จัดการเปลี่ยนเป็นอาร์มซะแต่ตัวนี้ก็จะวางอาร์มไว้ด้านบนพี่นนท์นะพี่นนท์
ครับ เพื่อจะมาให้มันติดด้านล่าง
ติดพื้นใช่ไหม
ติดพื้น
นะครับ
พอสู้เขาได้หน่อย
แล้วผมถามหน่อยว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นอาร์มพี่เพราะว่า
อยากจะนั่งนิ่มๆมั่ง
จุดประสงค์คือ อยากนั้นนิ่มๆ soft ใช่ไหม
โดนแล้วมันจะได้ นุบหน่อย ซอฟหน่อย
เดี๋ยวถ้าดีอ่ะดีถ้าผมมีงบประมาณผมก็อยากทำนะ แต่ดูของพวกพี่ๆก่อน ครับก็คันนี้นามเลยพี่นนท์เนาะพี่นนท์แล้วมีอะไรอีกเปล่า เครื่องไม่ใช่เหรอ
เครื่องก็
โบคู่เปล่า
ยังไม่คู่เอาเดียวก่อน
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆดูเครื่อง
ดูข้างบนก่อนดูข้างบนเจาะรูดูก่อน
โอ้โหเจาะนี่เจาะรอแล้วอะ
เจาะรอ
เจาะรอโบแล้ว โอ้โหเห็นรถนะ พี่จะเอาไปลุยจริงอะ
มันก็ต้องลุยทำไว้เล่นพี่
ฮะ เหรอ
ครับ
โอ้เสียดายว่ะ
ก็มี งวดที่แล้วมันเป็น โฟเซส เป็นมา
F5
F5
เป็นไงพี่โมเสสกับ F5 ต่างกันไหม
ต่างกันพี่ อันนี้จะมาไวกว่า
อันไหน
ถ้าโฟเซสมันลูกมันจะใหญ่กว่ามันจะรอรอบ
อ๋อ ตัวนี้ดึงไวกว่า
ดึงไวกว่า
โอ้โห
เครื่องก็ไม่ได้ทำอะไรก็ทำปั๊ม
3.2 มิล
2 มิล
เฮ้ยแต่ พี่เก็บห้องเครื่องเปล่าอะไรไม่มีสายไฟเลยวะ
ก็เก็บห้องเครื่องครับ
อ๋อ
เก็บให้มันโล่งไปเลยมันเวลาตัววงสวิตมันได้ง่ายหน่อย
ให้สวยพี่เรียบร้อยดีอ่ะ โหนี่พี่ผมต้องบอกว่าพี่ทำใหม่หมดเลยทั้งคันแหละเอาง่ายๆปั้นใหม่เลยอ่ะบิ้วใหม่เลยอ่ะ
ปั้นใหม่ทั้งคัน
ก็เหมือนสร้างรถใหม่ครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าสองคันนี้มาจอดคู่กันนี่มันสง่ามากเนี่ยสองคันเนี่ยนะครับ เครื่องก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้
แล้วก็เนี่ยนะครับ ที่สิ่งที่ทำเพิ่มก็จะเป็น อาร์ เป็นสปริงนะครับ พี่นนท์ก็กลับอาร์ไว้ด้านบนเพื่อไม่ให้มารับพื้นเนาะ คันนี้สองคันนี้วินจรวดทั้งสองคันใช่ไหมพี่นนท์
สองคันครับ
คันนี้เป็นเกียร์ซาวรีใช่ป่ะ
ซันฟารี
กับวินจรวดอยู่ข้างใน เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ชอบติ๊กเกอร์พี่นนท์ใครออกแบบให้ติ๊กเกอร์สวยดิ
ก็
สวย
ออกแบบกันเองครับ
สีมันอ่ะมันตัดสวยดิ อ๋อดูด้านหลังครับ
แล้ว นี่อะไร
อ้าวข้างหลังยังไม่มีวินเหรอพี่อ๋อ
ติดตั้งมือก็คือปิดไว้
อันนั้นปิดไว้ใช่ไหม
มีพัดลม น้ำ นี่ก็ใส่มาใหม่ เดี๋ยวไม่มีบรรทุกของ
ใช่ใช่ใช่ เอาข้างหลังไปวินตัวหนึ่ง
หลังวินตัวหนึ่งครับ
คันนี้ diff lock ใช่ไหมพี่ diff
เป็น diff lock ครับ
คันนี้ก็เป็นชื่อเป็นไอ วินเพาเหมือนกัน
วินเผา
เชือกถอดเก็บ
เชือกถอดเก็บ
เชือกใช้ของอะไรพี่ ADM ไหม
ADM ครับ เชือก ADM ครับ
เหนียวหนึบ
เหนียวหนึบครับ
นี่อาถามนี่เป็นไง ADM เชือกใช้ดีไหม
ADM ใช้ได้ครับ
ไปดึงมาหลายรอบแล้วนะ
หลายรอบแล้วครับ
แล้วคันนู้นน่ะ
คันนู้นเยอะมาก
คันนู้น ADM ทั้งคัน
ADM
เฮ้ยคันนี้มีอะไรบ้างพี่ air lock ADM นะ
air lock ADM
คันนี้ air lock ADM
air lock ADM เชือก ADM
เชือก ADM
มอเตอร์
มอเตอร์อะไรต่างๆเนี่ยปั๊มลม
ปั๊มลม
ADM หมด
ADM หมด
เฮ้ยเดี๋ยวเปิดรถพี่เอกให้ดูหน่อยดิที่รื้อเมื่อกี้เนี่ย นี่พี่ๆเขาเตรียมความพร้อมนะครับ รื้อกันเองเลย
นี่ครับ ADM ทั้งคู่ แล้วก็ซื้อไม้มาสำรองอีกหนึ่ง
นี่สั่งมาแล้วครับ โหต้องใช้สำรองเลยอ่ะโอ้โหพี่เอกเก็บเน็ตมั้ย
เพื่อไว้
นี่นะครับปั๊มลม ADM ทั้งคู่เลยนะ และนี่ที่สำคัญสั่งมาอีกตวงแล้วดูพี่กู นี่ กันเหนียวกันเหนียวกัน
เพื่ อมันพัง
อุ้ยไม่พังพี่
ADM ทนนะ
ทนโอ้โหใช้ไปเลยพี่
กันเหนียวให้เรากันเหนียวให้
กันเหนียว โอเคครับกันไว้ก่อนกันพลาด
กันพลาด
ก็ชุดต่างๆอยู่ทางด้านนี้เนาะ
ครับ
แล้วของพี่นนท์นะพี่
ก็มาดูเลยครับ
ของที่พี่เอกทำเองเหรอ
ดีไซน์ก็ดีไซน์เองแต่ว่าให้เขาตีให้
เขาท่า
<laughs>
ดูแดมเดิมดูดินี่ใครแดมอะพี่
ดำเองครับ
โอ้เก่งอะ
<laughs>
ยากไหมพี่เอกยากไหม
ไม่เกินความสามารถหรอกพี่
ไม่ใช่ผมมายากไหมสำหรับผมอะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันนู้น
ยากหรอกพี่ทำได้
ดูให้ตาแฉะวันนี้เพื่อนๆ นี่ดูพี่นนท์นี่โหพี่นนท์ภายในก็เก็บใหม่นี่
เก็บไม่ครับ
โอ้โหผมเห็นเพื่อนๆผมบอกตามตรงนะผมเห็นรถแล้วผมเสียดายเลยอะ แต่ด้วยความที่พี่เขาใจห้าวหาญ ดูด้วยพี่ อ๋อตัวนี้ก็ ADM เหมือนกัน
ADM ครับ
ตัวนี้ก็เลือกใช้ปั๊มลม ADM นะครับแต่ตัวนี้มันเป็น diff lock อยู่แล้วนะพี่แค่แปลงใช่ไหม
จะแปลงครับ
โอ้โห แดมเดิมเรียบร้อยเลย ของพี่นนท์เปลี่ยนเบาะใหม่ด้วยนี่ ใช่ไหม
คอนโซลเป็นไปหมดครับ
อ๋อ เพื่อนๆดูครับเนี่ยรถที่เขาจะเอาไปแข่งนะครับ
ที่ไม่เปลี่ยนก็คือ body
เอา body อย่างเดียวนะเฮ้ยอันนี้ก็ตีใหม่
สีใหม่ครับ
ตีใหม่ พอลงภายในยังแวบ ยิบๆเลยเพื่อนๆ โอเคครับประมาณนี้นะครับก็ ดูไปก่อนนะครับเพื่อนๆให้ดูช่วงนี้ก่อนนะมาสภาพดีๆ
ให้ดูช่วงนี้ก่อนสภาพดีๆ
แล้ว เดี๋ยวเละๆเรามาถ่ายให้ดูอีกที
เดี๋ยวอย่าเละๆมาถ่ายใหม่
<laughs> เดี๋ยว วัดคันเร่งยังพี่มันสูงเท่าไหร่คันเร่งอ่ะวัดยัง เจาะพื้นไปด้วยเพื่อไว้ให้มันทะลุ
สดเหรอ
ต้องบอกว่า ขาโหดครับเพื่อนๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยแต่ละคน ก็ ไอคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้ากล้วยหอม ก็พี่นนท์ก็อัปเกรดผมต้องใช้คำว่าทั้งคันนะครับ แล้วคลิปที่แล้วผมถ่ายเนี่ยไอ้นี่ยังเป็นแหนบอยู่เลยไม่นานนี่เอง
ไม่นาน
เผลอไม่เท่าไหร่กลายเป็นสปริงไปแล้วเพื่อนๆดูนี่ อีกหน่อยก็เป็น coilover โช้คผมดูแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคันที่3สำหรับเจ้าเขียวเสวยสวัสดีพี่จง
สวัสดีครับ
จำได้ไหมคลิปที่แล้วเพิ่งจะถ่ายไป
ครับผม
ยังไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืมไม่ลืม
นี่ครับคนนี้ต้องบอกว่า ใจเกินร้อยเพื่อนๆนะครับเล่นออฟโรดถึง2 ปียังพี่เอก
ไม่ถึง
เกิน
2 ปีว่าพี่เอกไม่ถึงปีด้วย
ถึงหรอกพี่พร้อมกันแหละ
เอ้ย
พร้อมๆกันนะโอ้แต่ใจสุดยอดนี่นะครับ กบดำบอกกบดำยอมครับอ่ะมาดูเขียวตัวเอ๋ยพี่จงดีกว่า อัพอะไรไปบ้างเฮ้ยผมยังไม่ได้ถามยิงลมเลยพี่เอก เดี๋ยวเนี่ย
อ่า
ตัวนี้ไปแปลงยิงลมใช่ไหมครับ แปลงเป็นยิงเป็นฟรีสปูลใช่ไหม
ใช่ครับ เอาไว้ปลดฟรีพี่
ปลดในรถใช่ไหมพี่
ใช่ครับสวิตช์อยู่ในรถ
โอ้สะดวกสบายเลยอ่ะ
เราไม่ต้องไปปลด
อ่า
กับตัวมัน
นี่ไม่ต้องวนกลับมา
เนไม่ต้องเดินกลับมา
ดึงอย่างเดียว
คือควบคุมแม่งในรถหมดเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ลืมถ่ายแล้วอ๋อพี่เอกวินพาวอยู่แล้ว
ของพี่เอกยังไม่ได้ทำ
อ๋อได้ทำเพราะพี่เอกวินพาวอยู่แล้วไม่ได้ยิงก็ยิงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไอตัวนั้นเป็น winch มอเตอร์แต่ว่าตัว winch เพาก็คือใช้ปกติ winch มอเตอร์ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ ยังไม่ได้ใส่แต่ซื้อมาแล้วแหละ เตรียมใส่อยู่แล้ว
ครับก็นี่แหละครับใจรักออฟโรดมันก็ต้องอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ นะทำแล้วมีความสุขเราก็สนุกกับมันครับ นั่นยังไงจะยกล้อโชว์หรือว่าไง นี่พี่นี่เล่นทุกอย่างนะ
เอาให้ครบครับ
มีอะไรที่ยังไม่เล่นเนี่ยเจ็ตสกี
<laughs> ยัง
ยัง <laughs> โอ้สุดยอดอ่ะมาดูพี่จง เขียวตัวเอ๋ยทำอะไรมั่งพี่
ก็ไม่มีอะไรครับมีเพิ่มอันนี้ฮะเพิ่มตัว
มีดิ
ปลดฟรีล็อกยิงลม
อ๋อ
แต่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันฮะ
ตัวนู้นนะ เดี๋ยวพี่ดูขอดูสวิตช์ด้านในเป็นไงพี่จง
สวิตช์ก็ สวิตช์ของผมมันก็จะ แต่ปั๊มมันอยู่ข้างหลังนะครับสวิตช์ก็เพิ่มสวิตช์ตัวที่ครับ control อยู่ตรงนั้น
โอ้เดี๋ยวงวดที่แล้วผมไม่ได้ให้ดูภายในนะพี่จงนะ
ครับ
โอ้ภายในพี่จงแวบมากเพื่อนๆนี่รถลุยป่านะแล้วจะลงแข่งด้วยนะแต่ละคัน
ครับ แอร์ เย็นนะฮะใช้ได้ปกติวิ่งดำได้
โอ้สุดยอดว่ะภายใน กิฟมากเลยอ่ะกิฟมากเลยอ่ะภายในพี่อ่ะ ดูดิ โอ้โหอ๋อมีตัว
ครับอันนี้ก็เป็นยิง แอร์ล็อกหน้าหลัง ปั๊มลมแอร์ล็อกหน้าหลังแล้วก็มีพัดลม แล้วก็ปั๊มน้ำ แล้วก็ยิงปลดล็อก winch ข้างหน้าครับ
ที่ทำเพิ่มอ่ะนะ
ครับในเป็นสวิตช์ดึง winch ครับ
อ๋อ ไอ้ที่ว่า พีตะปูนอะตัวไหน
ฟรีตะปูนคือตัวนี้
อ๋อกดตัวนี้อยู่ล็อก
ครับใช่ปั๊มลมตัวเดียวกัน
อ๋อ
ปลดยิงตัวนี้ก็ ปลดล็อก ปิดก็ล็อก
โอ้เห็นสวิกแล้วก็ลายตาแล้วพี่
ครับ
ถ้าเป็นกบดำก็ต้องทำความเข้าใจกับมันก่อนครับ ยอดยอดนะครับต้องบอกว่าสุดยอด ภายในพี่จงกิ๊บมากเพื่อนๆนะครับ ภายในกริบมากเลยต้องบอกกริบจริงๆแล้วมีอะไรเพิ่มไหมพี่จากที่เราถ่ายกันวันนั้น
ก็มี เพิ่ม วินหลังครับ
วันนั้นยังไม่ได้ติดพี่
ครับอันนี้ติดละเรียบร้อย
อ๋อติดแล้วนี่
กับวินหลัง เป็นของ 9,000
ไอตัวหน้าใช่ไหมพี่เอามาไว้หลังใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวแต่ก่อนอยู่หน้าครับทีนี้ก็ย้ายมาไว้ข้างหลัง นะครับกันชนเดิมก็ พี่รุธก็ออกแบบให้
แปลงให้ใช่ไหมพี่
แปลงให้ออกแบบให้ นะครับบอกเอาให้ถูกใจช่างแล้วกันอย่าถามว่าจะเอาแบบไหนเอาให้ช่างบอกว่าสวย
ดูด้านหลัง ก็โอเคนะพี่
ครับ
ก็โอเคอยู่พี่ใช้ได้ใช้ได้แกก็ ดีไซน์ให้พี่ได้เข้าลงตัวอยู่นะ
ครับ ถือว่าลงตัวพอดี
มันรองรับพอดีรองรับถาดตรงนี้พอดีเลย โอเคโอเคมองไกลๆก็สวยพี่
ครับ ก็ลงตัวทุกอย่างไม่มีอะไรละ
สวยสวยแล้วมีอะไรพี่มีอะไรอีกไหม
ก็ ไม่มีอะไรฮะ ปั๊มลมก็ใช้ตัวเดิมแล้วก็เจาะ เพิ่มถังลมของ A บีมใหญ่หน่อยนิดนึงครับ มันจะใหญ่กว่า อันนี้อยู่นิดก็ถือว่าน่าจะพอลองแล้วมันพออยู่ครับ ครับ
คือง่ายๆพร้อมอ่ะพร้อมเที่ยวพร้อมแข่ง
ก็เอาไว้ ลองไป test ดูครับผมไป test สนาม
เขาเรียกอะไรประสบการณ์นะพี่นะแข่งหาประสบการณ์เราชอบเราก็จัดไปก็เพื่อนๆชมตรงนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ
ครับ
รถตอนนี้สภาพมันยังกริบกริบ 100% นะครับแต่ถ้าหลังจากนี้ไปเนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่จะวัดได้ว่ามันจะกริบแบบนี้ไหมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับใครที่ เป็นแฟนคลับซุ้มยอดแหลมเนี่ยนะครับ
ลองดูใน YouTube
ดูใน YouTube
ของ พี่กบดำนะครับที่ทดสอบสนาม
ลองดูนะครับคอยติดตามนะ
ลองเล่นไม่ดู ว่าจะวิบากกรรมไหม
ไอเนี่ยวิบากแต่กรรมมาอยู่ที่พี่ <laughs> ครับก็ คอยติดตามพวกพี่ๆกันด้วยนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าสามทหารเสือนี่สุดยอดนะครับแต่ละคนนี่ คือง่ายๆว่าพังเป็นพังอ่ะเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะลุยเต็มที่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองป่ายปีนไหม
ปีนล้อ
เดี๋ยวลองป่ายปีนล้อดูนะครับ
เอกอยู่ตรงนั้นแหละ เอกถอยไปหน่อย
ตอนนี้ฝนมาแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ฝนมาแล้วครับ มันหล่อทุกคันนะครับถ้าใช้คำว่าหล่อทุกคันนะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเขา ปีนล้อให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ โอ้เท่มากเลยคันนี้ ปิดล้อครับปิดล้อ จองพี่จอง โอ้ สวยสวยสวย โอ้โห เรื่อง
อะไรดังปั๊บปั๊บ
หล่อมากหล่อมากดับเครื่องเลย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ เนี่ยปีนล้อให้ดูด้วยเป็นไง คอสปริงนะเว้ยคอสปริงมันขึ้นง่ายเว้ย
ล็อกเลยล็อกหมดทุกอย่าง
หล่นไหมพี่หล่นไหม โอ้โหเท่มากเลยพี่
ปีนขึ้นสูงกว่านี้ไม่ได้ข้างนี้มันลอยแล้วถัง นี่ก็สูงแล้ว เนี่ย
อ้าวทำท่าจะลอยแล้วเว้ย
ลอย
ไอ้นี่ยังไม่ดีดลงพี่
ขาไก่ไม่ดีด
อ๋อขาไก่ไม่ดีดลง
โอ้โห
ถ้าขาไก่ยืดลง
ขาไกลดีจะยืดได้ ลองหยิบได้ขึ้นไปยืนนะพี่
อย่าเขย่าแรงนะ
เดี๋ยวโล่งโบ๊ะป่ะ
มันจะลงไปทางฝั่งโน้น
เฮ้ยทำไมมันไม่ดีดวะ
บูทมันตายอะดิ
แต่มันถ้าดีดมันก็ลงเนี่ย
ใช่มันจะยืดลง ระวังดีดมือด้วย
โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้เดี๋ยวกบดำขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยผมสวยมากเลย พี่จงจะเอาฝั่งนี้ไหม
พี่จงขึ้นได้หมุน
<laughs> ลองไหมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวยูพี่จงนะเพื่อนๆอันนี้
เดี๋ยวปีนให้ไป
ไหนๆก็มาแล้วครับพี่ๆเขา เดี๋ยวลองปีนให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ
เห็นรถกูเป็นที่ระบายหรือไงวะพวกมึง
มาแล้วครับพี่นนท์นี่ครับคนนี้นนท์บรรลัยยนต์นะครับไม่มียอมครับเพื่อนๆไม่มียอมแน่นอน
ลงใต้ไฟโฟมไหน
โฟงให้สมัคร มีแอร์ป่ะ ไม่มีแอร์ก็เปิดพัดลม ตัวแรก
พี่โล่ใช่ไหมนะคนนั้นเขาโล่ป่ะ <laughs> เห็นรถเราเป็นไรพี่
อยากระบาย
อยากระบาย <laughs> เก็บกดเก็บกด
รอปั๊มลมเต็มก่อน
อ๋อรอสูบลมกันใช่ไหม ก็เพื่อนๆดูกันนะครับดูกัน นะครับชอบก็ดูแนวทางไปนะครับเพื่อนๆสำหรับพี่ๆ สามท่านนี้ต้องบอกว่าประสบการณ์ขับรถ ก็พอตัวนะครับก็ เที่ยวป่ามาพอสมควร ก็ มันเป็นความสุขของ เขาเรียกอะไร ความสุขของคนเนาะชอบรถอะนะครับไม่ว่าจะเป็นชอบอะไรเนี่ยก็จะมีความสุขแตกต่างกันไปนะครับ เอาละครับ เดินมาเดินมา
อ๋อ
ไม่ได้พี่
ถอยหลังไปถอยหลังไป
ถอยหลังพี่ถอยหลังมาก่อนถอยหลัง
เอาไม่ถอยหลังใหม่ถอยหลังใหม่แล้วหักออกมานี่
แล้วหัก ซ้าย
มา อย่าเข้าไปในมาก นี่แหละ
ค่อยๆเดินมา
มา
โอ้
อ๋อโอเค
พอโอเคพอเลย
รอ
โอ้โห
ตามรถที่เราไป
เอ้ยก็ท่า สวยสวยนะครับเพื่อนๆนี่
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ล็อกได้ไหม ไม่ได้เหรอ โอเคครับเพื่อนๆก็คลิปนี้นะครับก็ฝากติดตามพี่ๆเขาด้วยนะสำหรับซุ้มยอดแหลมนะครับจริงๆแล้วพี่ๆเขามีทริปอยู่ด้วยแหละแต่ช่วงนี้ป่ามันปิด ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ไปพี่นะ
ก็ได้ไป
ช่วงนี้แต่เราก็จะมีแข่งไม่ใช่แข่งเขาเรียกอะไรสนาม
ทด
ทดสอบสนามนะครับ
สอบสนาม
ล่าสุดนี้ก็ฝากเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆให้พี่ๆเขาฝากให้เพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับสำหรับ ใครที่เป็น FC ซุ้มยอดแหลมนะครับไม่ใช้คำว่าน้องใหม่นะ
ผมจะเริ่มน้องใหม่น้องใหม่
น้องใหม่ไหม
น้องใหม่
อ๋อเหรอ แต่จริงๆมีมานานแล้วแต่เราไม่ได้ตั้งนะพี่เนาะ
ไม่ได้ตั้ง
แต่ตอนนี้เต็มตัวแล้วนะครับซุ้มยอดแหลม
ชื่อน้องใหม่แต่ว่าคนน่ะหน้าเก่า
หน้าเก่า
ดูคนครับดูหน้าครับแต่ละคนครับ
หน้า
คนนี้18นะคนนี้17คนนี้น้องเล็กนี่13 มีอะไรฝากกันเพื่อนไหม ฝากเชียร์
ก็ฝากไปเชียร์ด้วยนะครับ
ให้กำลังใจ
งานสะพานลาวครับ พิชิตน้ำตกเสียงสาว
แต่ยังไม่รู้ว่าวันไหน
ยังไม่รู้วันไหนครับ ยังไม่มีกำหนด
ก็
รอจังหวัดเปิดก่อน
โอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆที่ชอบออฟโรดนะครับที่มีใจรักแล้วก็ที่สนใจก็ฝากพี่ๆกันด้วยนะเดี๋ยวกบดำก็จะไปถ่ายคลิปให้ดูนะครับ
เพื่อเป็นแนวทาง
เปิดเป็นแนวทางนะครับ
ครับเอาไปแต่งรถครับผม
ก็คนเราเนี่ยมันความชอบนะเราชอบเราก็จัดสรรกันไปครับเพื่อนๆนะ
ตามใจ
ตามที่ใจ
จัดสรรตามใจตัวเอง
ใช่พี่ของรักของเรานะครับมันก็เหมือนของรักชิ้นหนึ่งอะที่เราชอบอะเราก็ปั้นมันไปนะพี่นะ พี่เอกมีอะไรไหม
ก็ช่วยเชียร์หน่อยแค่นั้นแหละ
เชียร์พี่จะโชว์อะไรเปล่า
มาไม่แล้วมั้งครับ <laughs> หลายรอบแล้ว
ก็ตั้งใจไว้ให้ถึงไม่พังก่อนนะ
ให้ถึงนะ งวดที่แล้วถ้าไม่มีแบงค์นี่พี่ตีลังกานะ แล้วพี่จงมีอะไรฝากเพื่อนๆไหม
ก็
เฮ้ยพี่จงฝากร้านน่ะ เพื่อใครสนใจเอาลองดู
ครับผมร้านก็อยู่ที่กำแพงแสนนะครับผม
ย่านนี้
ร้านอ้อออโตแม็กนะครับเป็นทำเกี่ยวกับระบบช่วงล่าง ครับรถยนต์นะฮะเบรกคลัตช์อะไรนะครับแต่ไม่ได้เป็นวางคานออฟโรดนะครับถ้าวางคานก็เจ้าสำนักนะครับ RX นะครับ
วางคานก็ช่างลัด
ช่วงล่างรถเก๋งรถกระบะทั่วไปครับผม
แล้วพี่จง
ฝากให้ เพื่อนๆนะครับที่ดู YouTube ดูคลิปของกบดำนะครับเซเว่นโฟนก็
กบดำออฟโรดพี่ อย่าบอกเซเว่นโฟน
สามคันนี้ก็สำนัก RX นะครับ
ครับผมสามคันก็
สามคันนี่แหละครับ
ที่เห็นเนี่ยเพื่อนๆนี่เขาทำสำนัก RX หมดนะครับแต่ตอนนี้มันก็พี่เขาจริงๆพี่ก็เป็นซุ้มยอดแหลมอยู่แล้วล่ะแต่ก็เที่ยวด้วยกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆคอยชมด้วยเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากครับขอบคุณพี่ๆสุดยอดทุกคน
ขอบคุณกบดำที่มาได้ทำครับ
ครับพี่ครับขอบคุณครับเพื่อนกันครับไม่เป็นไรครับกบดำเต็มที่นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วเจอคลิปต่อไปอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กบดำด้วยนะปาใจได้ไม่สุภาพก็ขออภัยนะไอ้ตรงไหนที่ไม่ถูกใจผมก็ขออภัยนะก็อยากให้ชมเพื่อความบันเทิงอะเนาะดูสนุกสนุกดูเป็นแนวทางนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี